สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ วันนี้มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มันมีไหมคะดาวโจนส์ธรรมดาแล้วก็ VIP VIP น่าจะมีแต่ธรรมดา ก็ ถ้าไม่มีก็เล่น VIP ไปนะคะ ตัวนี้ดาวโจนส์รวมนะคะรวมคืนนี้นะคะ เลขเด่นของ ดาวคืนนี้นะคะ เด่นที่สิบบนเนี่ยค่ะนะ สามห้าศูนย์แปดเจ็ดนะคะ เด่นมากมายนะคะ เด่นมากมายนะคะ อย่ามาสามห้าศูนย์แล้วกันนะคะ นะ สามห้าศูนย์อีกตัวหนึ่งนะคะที่หน้ามานะคะยังไม่ได้จับสามตัว นะคะ สามห้าศูนย์ค่ะเด่น คืนนี้ขอฟันที่ สามนะคะ คืนนี้ขอฟันที่สามรองแปดนะคะ ฟันสามรองแปดนะคะวันนี้วันนี้จะออกไปซื้อปากกาลืมนะคะไม่ได้ซื้ออีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะคะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ นะคะ แปดชุดก็ให้ตามนี้เลยนะคะเด่นนะคะ คืนนี้เนี่ย วันนี้เป็นวันที่สิบเดือนสิบนะคะ คืนพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะออกพรุ่งนี้นะคะ นะเลยเที่ยงคืนไปก็จะกลายเป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้เป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบหกสี่นะคะ ฟันสามรองแปดสายรูดสายลากสามศูนย์สามแปดค่ะนะ กันสามห้านะคะ กันสามห้ากับห้าศูนย์ สายลากนะคะ ลากมันจะเด่นอยู่ประมาณนี้นะคะลากกันไปก็ที่สามศูนย์กับสามแปดค่ะ แล้วก็ลากกันก็จะมีสามห้า สามห้ากับห้าศูนย์นะคะ นะลากกัน คือฟันสามอ่ะนะคะอืมตามนี้เลยนะคะการเจาะที่เจ็ดศูนย์กลายเป็นหนึ่งศูนย์ประมาณนี้นะคะ นะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยค่ะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ นี่เห็นไหมคะปากกาไม่ออกนะคะ นะ มันจะออกแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็จะจืดจืดจางๆไป นะคะ ไม่เป็นไรนะคะก็ประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ก็มันลืมซื้อมานะคะออกไปแล้วลืมค่ะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ VIP ธรรมดานะคะ รวมไปเลยนะคะ ดาว สามรัฐไม่น่าจะมีนะวันนี้นะคะ นะสามรัฐมีไหมคะ นะ สามรัฐไม่น่าจะมี มาดูดูก่อนนะคะ ถ้ามีสามรัฐก็จะลงให้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็มาเข้านะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม เอ่อ ก็รวมนะคะ ใครก็สอบถามมาได้เรื่องเลขนะคะ ถ้าเราอยู่ เราก็จะลงให้นะคะ เราก็จะคิด แล้วก็ลงให้เป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่เราไม่ได้ดูเราก็จะไม่ได้ลงนะคะ สำหรับเลขอื่นนะคะสำหรับ เลขที่ใครถามมานะ แต่ถ้าเป็นเลขประจำเราก็จะลงให้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูก่อนสามรัฐมีไหมนะคะ นะจำไม่ค่อยได้นะคะ นะเยอะนะคะ นะก็ฝันดีอยู่นะคะ ไม่แน่นะคะ รัฐบาลงวดนี้อาจจะถูกอีกก็ได้นะคะ จับล็อตไว้เยอะนะคะ จับล็อตหาล็อต หาล็อตไว้นะคะ ลงไปให้แล้วใครยังไม่ได้ดูก็ ไปดูกันนะคะ เลขหาล็อตรัฐบาลนะคะ หาจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเรามาต่อกันที่สามรัฐนะคะ เดี๋ยวไปชมกันก่อน เดี๋ยวชมดาวโจนส์ไปก่อนสามรัฐเดี๋ยวไปชม เดี๋ยวไปดูก่อนว่าสามรัฐมันมีไหมนะคะ วันนี้ ขี้หลงขี้ลืมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เอาลืมอีกแล้ว ใครอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ จะบอกว่า เดือนตุลานะคะนะ สามสิบเอ็ดวันฮาโลวีนนะคะ วันผีออกนะคะ วันนั้นแหละเราก็จะปิดนะคะ หลังจากนั้นก็ ใครอยากเข้ามาก็ ต้อง มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็สอบถามทักกันมาหลังไมค์นะคะ นะ จะบอกให้อีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เราจะวางลิงก์ไว้ให้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ เดือนเกิดเดือนเฮงของเราค่ะวันนี้นะคะ ใจดีใจดีให้เข้าค่ะ นะ ใจดีให้เข้าฟรีค่ะ นะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบาย